สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง ramblebenz นะครับ วันนี้ Tasmania Day 3 นะครับ วันที่ 3 นั่นเอง วันนี้ตื่นมาด้วยเสียงฝนตกครับ แล้วก็พอได้เช็คกับโทรศัพท์ก็เห็นว่าวันนี้ฝนตกทั้งวันนะฮะ เป็นที่น่าเศร้าใจเหมือนกัน แต่พอดีว่าสักพักหนึ่งเนี่ย เอ๊ะเห็นแดดออกแบบนี้ฮะ ก็เลยคิดว่า อ้าว ลองสักหน่อยไหม ลองไปเดินเที่ยวในเมืองดูอะไรเงี้ย อาจจะมีอะไรที่แบบพอจะเดินได้อยู่ พอดีว่าผมก็พกร่มมาด้วย ก็ถึงแม้ว่าฝนจะตกทั้งวันแต่อย่างน้อยมันก็มีแดดอยู่นะครับ บ้านเมืองเขาจะเตี้ยๆนะฮะ ชิวๆมาก นี่แหละครับผมชอบเดินตามข้างทาง ผมว่ามันได้ความรู้สึกได้ feeling ของ homeless เอ้ย ไม่ใช่ ที่แรกที่ผมกำลังจะไปก็คือเป็นตลาดเหมือนเป็นตลาดนัดที่มีเฉพาะวันเสาร์ในตัวเมืองโฮบาร์ตนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนจะขับรถตามเข้ามานะครับ ซึ่งส่วนผมก็จะเดินชิวๆไปเพราะว่าใช้เวลาเดินจากที่พักไปที่ตลาดที่ว่าเนี่ย 20 นาทีนะฮะคนเยอะมากครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ฝนจะตกก็ตาม แดดออกแต่ฝนก็ตกนะฮะ ตกแบบสามารถเปียกได้เลยนะฮะ แต่บรรยากาศแบบน่ารักน่าอบอุ่นมากครับ แต่หนาวมากอยู่ เฮ้ย มีไวน์อุ่นด้วย เดี๋ยวมาพูดเรื่องตลาดนี้กันหน่อยนะครับ ตลาดนี้ชื่อว่า salamanca market นะครับ จริงๆใครที่มาเที่ยวที่โฮบาร์ตนะครับ จริงๆมันก็เหมือนเป็น signature ว่าที่ทุกคนเนี่ยควรจะต้องมาดูตลาดนี้สักหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าตลาดนี้มีเฉพาะแค่วันเสาร์นะครับ ในตรงบริเวณที่ทาลามาก้าแถวนี้นะครับ ครับผมแล้วก็ของซื้อของขายในตลาดแห่งนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกผักผลไม้ต่างๆนะครับ จริงๆแล้ว ลักษณะไม่ต่างจากตลาดนัดที่ประเทศไทยเท่าไหร่นะครับ เอาเป็นว่า ตลาดนัดที่ประเทศไทยเนี่ยเรานึกอะไรออกเขาก็จะขายอันนั้นแหละเพียงแต่ว่าของที่เขาขายจะรูปร่างไม่เหมือนเรา สมมติว่าที่ประเทศไทยเราขายอาหาร บ้านเราก็จะขายส้มตำ แล้วก็ลูกชิ้น แต่ที่นี่อาจจะเป็นขายขนมปังกับพิซซ่าอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะฮะ Can I have large latte, please? And vanilla pasta.
Any sugar in this one?
One sugar, please.
That's your order number. They'll call out your number when your coffee is ready, but you can take the donut.
แล้วก็จริงๆเขาบอกว่าถ้ามาที่ตลาดแห่งนี้เนี่ย แนะนำให้ซื้อพวก ฮันนี่นะครับ น้ำผึ้งเพราะว่าเขาบอกว่าน้ำผึ้งที่นี่คุณภาพดีมากนะครับ และราคาก็ตามคุณภาพเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปเรื่อยๆเนาะมีอะไรก็ลองชมกันดูนะครับไป ตรงนี้นะครับเป็นด้านในของบริเวณ Salamanca Square นะครับ และแน่นอนครับ ตรงนี้มีแต่ผับแต่บาร์กลางคืนน่าจะคนเต็มไปหมดเลยฮะตรงนี้ ดูดิ มีร้านอาหารไทยด้วย มีไทยลาว อีสาน <laughs> นะครับ แล้วก็มีน้ำพุตรงกลางแบบนี้ อารมณ์เหมือนเราอยู่ในคุกเลยอะตอนนี้ ดูดิฮะ มีลูกกรงด้วย นี่ครับ แล้วก็บริเวณตึกด้านข้างของตลาดนะครับทารา Salamanca Art Center นะครับ ตรงบริเวณ courtyard ครับ ด้านในตึกตรงเนี้ย ก็ยังมีร้านเล็กๆนะครับ เป็น shop แล้วก็เป็นคาเฟ่อยู่เยอะๆนะครับ ด้านในอ่ะ ลองเข้าไปเที่ยวได้เนาะ ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่สะพานริชมอนด์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าประวัตินิดๆหน่อยๆนะฮะ เท่าที่อ่านมานะฮะ สะพานริชมอนด์นะครับ สร้างเสร็จในปี 1823 ในเดือนเมษายนนะครับ ก็ใช้เวลาในการสร้างถึง 17 เดือนเลยทีเดียวนะฮะ หรือประมาณปีครึ่งอะประมาณนั้นเนาะ ก็จริงๆแล้ววัตถุประสงค์ในการสร้างก็แน่นอนครับ สะพานก็สร้างมาเพื่อใช้ในการสัญจรนะครับ โดยเฉพาะเมื่อก่อนในช่วงที่ยุคสงครามนะครับ สะพานแห่งนี้ก็มีการ ใช้สัญจรระหว่างทหารนะครับ ในการรบในการอะไรก็ไม่รู้ของเขานะฮะ ก็มีการสัญจรระหว่างทางด้าน East Coast หรือทางฝั่งตะวันออกของแทสมาเนียไปยัง Port Arthur นะครับ เพราะว่า Port Arthur มันเป็นสถานที่ของทางการเนาะ ทางการทหารนะฮะ ก็สะพานนะฮะสะพานที่เห็นนี้คือสร้างด้วยหินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความแข็งแรงมากอย่างที่เห็น สถาปัตยกรรมต่างๆ อาจจะไม่ได้บ่งบอกว่ามันเป็นแนวไหนอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่า มันเป็นสะพานที่เก่าแก่ที่สุดในออสเตรเลียนะครับเขาบอกงั้นเนาะ ใช่สิเขาบอกมาอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางผ่านนะครับเป็น Tasman National Park Lookout นะครับ ก็ถัดจากจุดนี้ไปก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นจุดอะไรบ้างแล้วตอนนี้ ก็ ไปตาม จุดที่เขามีให้จอด จุด Lookout เนาะ Lookout Point มีจุดไหนให้จอดก็น่าจะจอดตรงนั้นนะครับ เพราะว่า ดูยากอยู่เหมือนกัน เมื่อกี้เรามาจากทางนู้น ไปเล่นกันต่อครับไป อันนี้เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะฮะ เรียกว่า Brow Hole มาครับ ตรงนี้เป็นจุดสูงสุดของจุดชมวิวตรงนี้นะฮะ และนี่ก็คือ Fossil Bay ตรงนี้ครับเรียกว่าจุดชมวิว Fossil Bay นะครับ ก็จะเป็นแนวผาหิน เป็นชั้นๆแบบนี้นะครับ สวยงามมาก ก็จะมีคลื่นน้ำกระทบแบบนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าทุกคนได้ยินเสียงผมชัดหรือเปล่านะ แต่ก็ ดูภาพเอาแล้วกันนะถ้ามันไม่ได้ยิน สวยมาก อันนี้เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่ง จุดนี้เรียกว่า Mangon Bay Lookout นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสวยงามไหมไป ตรงนี้เรียกว่า Remarkable Cave นะครับ เป็นทางลงไปเพราะว่าตรงข้างล่างมันเป็น หน้าผา เมื่อก่อนมีสภาพเป็นแบบนี้นะครับ แต่นี่คือปัจจุบัน เดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆนะครับไป ค่าเข้าที่แห่งนี้นะครับ ก็ผู้ใหญ่เนี่ยคนละ46ไหมแล้วก็ถ้าเป็นนักเรียนอย่างผมเนี่ยผมก็บอกเขาว่าผมขอใช้สิทธิ์นักเรียนนะครับ ก็เหลือคนละ 38สำหรับนักเรียนแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับ ก็เลยได้มาเท่านี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ด้วยความที่ผมมาเย็นนะครับ ตอนนี้คือแดดร่มลมตกนะฮะ แถมแบบมีฝนตกโปรยๆนะฮะ ก็เลยดูบรรยากาศอึมครึมไปนิดนึงนะครับ จริงๆเนี่ย ตอนนี้ผมเดินมาซื้อตั๋วเนี่ยเขาบอกว่าหลัง4โมงอ่ะเขาจะไม่เปิดขายแล้ว เพราะว่าปกติเนี่ยสถานที่แห่งนี้เขาปิดในตอนเวลา5โมงนะครับ ก็เลยจะไม่ขาย พอดีผมมาถึงตอนประมาณ4โมง20นะครับ ผมก็เลยขอเขาว่าขอหน่อยเถอะดูสักนิดนึงก็ได้อะไรเงี้ย เพราะเขาบอกว่าจริงๆแล้วแนะนำเนี่ยเวลาใครที่มาดูเนี่ยก็อยากแนะนำให้มีเวลาดูสัก 2-3 ชั่วโมงอะไรเงี้ย น่าจะครอบคลุมเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันกว้างมากนะครับ โอ้โห เมื่อก่อนตรงนี้ยิ่งใหญ่มากนะครับดูจากตรงนี้ดิ โอ้โห เป็นเมืองเลยอะ แต่ปัจจุบันก็คือ ไม่ใช่แบบนี้ ปัจจุบันคือร้างไปหมดเลย คือจริงๆกิจกรรมเนี่ยไม่ได้แค่มาดูสถานที่ตรงนี้นะครับ ยังมีเรือ ที่จะรับส่งพาไปดูบริเวณโขดหินอะไรสวยๆนะผมก็ไม่แน่ใจเรียกว่าอะไรนะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ได้เท่านี้ก็ยังโอเคดีกว่าไม่ได้เข้ามาดูนะฮะ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่เป็นประวัติศาสตร์ คือตามข้อมูลที่ผมได้อ่านมา ผมรู้นะว่าที่นี่คือคุก แต่ว่าไม่คิดว่ามันจะใหญ่ แล้วก็เมื่อก่อนมันจะแบบอุดมสมบูรณ์หมายถึงว่ายิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้คุกเนี้ย กว้างขวางมากครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หอคอยเอาไว้สังเกตการณ์นะครับ นี่ เมื่อก่อนเราคงดูกันตรงนี้เนาะ ที่พักของ Senior Military Officer โอ้โห กว้างมาก อันนี้น่าจะเป็นโซนเตาครัวต่างๆนะ และนี่ก็คือเนินที่อยู่ด้านบนนะครับ ของไหล่เขาบริเวณตรงนี้เนาะ สามารถเห็นคุกแห่งนี้ได้ทั้งหมดเลยนะฮะ โอ้โห พื้นที่คือกว้างมากครับ ก็คือมันมีหลายจุดเนาะ เอาง่ายมันคือหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งอะ <laughs> การที่จะเดินมาดูครึ่งชั่วโมงก็อาจจะดูไม่ค่อยทั่วถึงสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าก็มาดูสถานที่สำคัญสำคัญเนาะ อย่างเช่นเนี่ยพวกคุก พวกออฟฟิศที่ทำการต่างๆที่ในอดีตนั่นแหละ แต่ว่าก็จะมีจุดเล็กๆน้อยๆอย่างบ้านเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย ภายในบริเวณนะฮะ ผมเข้าใจว่าคงจะเป็นพวกออฟฟิศหรือว่าบ้านพักผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวพยายามดูให้ทั่วถึงแล้วกันเนาะ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะฮะ อย่างตรงนี้ก็เป็นที่ทำการตำรวจ เนี่ย The Police Station นะครับ นู่นครับอาคารใหญ่ๆขาวๆทางนู้นมีอีกอาคารหนึ่งนะฮะ แต่ด้วยความที่เวลาเหลือน้อยแล้วล่ะคงเก็บที่สำคัญสำคัญก็พอนะฮะไม่น่าจะไปทันตอนนี้เหลืออีก10 นาทีก่อนจะ5 โมง ครับผมก็อยู่กันเป็นชุมชนเลยนะฮะ มีหมดเลยนะครับมีคุกนะ คุกก็เป็นส่วนหลักเนาะแล้วก็จะมีพวกตำรวจบัญชี นะนี่ก็โบสถ์นี่ มีโบสถ์ด้วยนี่คือโบสถ์ครับนี่มีหมดเลยครับเอาง่ายคือเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนั่นแหละ แต่หมู่บ้านนี้ทำหน้าที่ในการ เป็นคุกนั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็น government cottage นะครับก็เป็น รัฐบาล เป็น เรียกว่าอะไรที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วดูสวนหย่อมที่อยู่หน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านเนี่ย เมื่อก่อนมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน ขนาดปัจจุบันถูกทิ้งร้างขนาดนี้ยังรู้สึกว่า มันใหญ่โตเลย ก็นี่แหละครับประมาณนี้นะครับคุกที่นี่ เรียกว่าอะไร Port Arthur Heritage นั่นแหละสักอย่างนึง ผมแอบคิดไม่ได้นะครับว่านักโทษที่ถูกคุมขังอยู่ที่คุกตรงเนี้ย ก็คือมาจากประเทศอังกฤษถูกไหมฮะแล้วพนักงานพวกตำรวจพยาบาล หรือใครก็แล้วแต่ที่เป็นพนักงานในการ เป็นเจ้าที่อ่ะที่มาทำการดูแลคุกแห่งนี้ ก็เหมือนถูกคุมขังไปด้วยไหมกึ่งๆเนาะเพราะว่าทุกคนที่มาอยู่ที่นี่หมายถึงว่านักโทษก็ดีหรือพนักงานผู้คุมก็ดีก็ต้องเป็นคนอังกฤษถูกไหม ก็ต้องถูกมาประจำการอยู่ที่นี่ นอกจากนักโทษที่จะอยู่ในคุกตรงนั้นแล้วพวกพนักงานต่างๆก็ยังต้องอยู่ภายในเฉพาะในหมู่บ้านแห่งเนี้ย หรือเปล่าเนาะ ครับผมก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับ Port Arthur Historic Site นะครับ ที่ทัสมาเนียนอย่างนี้ <laughs> เรียกก็ไม่ถูกนะฮะโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ ติดตามชมกันด้วยนะครับ ขอปิดคลิปสำหรับแทสมาเนียในวันนี้บ๊ายบาย